สวัสดีครับวิดีโอ เพื่อแข่งขันเครื่องร่อนระดับมัธยมศึกษาจากทีมโรงเรียนบ้านลาดชุมพลจังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีครับ ผมนายฮาบิดมันเลขา เป็นนักบิน
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์จันทวงศ์เป็นผู้ช่วยนักบินครับ
คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูสุประเสริฐ ปังกลาง คุณครูรัตนากรมณีวรรณ และว่าที่ร้อยตรีพร้อมพงษ์วงพุทธ
อ่าทีนี้นะครับมาดูการวัดขนาดของปีกนะครับ อ่าให้ดูมุมกว้างก่อนนะครับ อ่าทีนี้นะครับมาดูไล่นะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยเซนนะครับ ต่อไปนะครับชั่งน้ำหนักนะครับ อ่าสักครู่นะครับรีเซ็ตเครื่องชั่งก่อน อ่าโอเค อ่าสักครู่นะครับ อ่ารีเซ็ตเป็นศูนย์กรัม น้ำหนักได้ แปดสิบจุดหก กรัมนะครับ แปดสิบจุดเจ็ด กรัม ถอยอีก นาฬิกานะครับอ่าโฟกัสให้ดูนะครับรีเซ็ตเป็น ศูนย์ อ่าศูนย์แล้วนะครับอ่าต่อไปโฟกัสที่นักบินเลยนะครับ อ่า นักบินพร้อมฟังสัญญาณ สาม สอง หนึ่งปล่อยได้ อ่าหยุดเวลานะครับเครื่องตกแล้วนะครับหยุดเวลาไว้ที่
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับให้เห็นแสง สี่สิบเก้าจุดสอง ห้านะครับขอบคุณครับ